ผมก็เรียนราชบพิตร
โอ้โห
แล้วก็มาต่อราชสิทธิ์
เฮ้ยล่าพิษนี่คุ้นๆนะเหมือนเหมือนเหมือนมีคนพูด
รอบอ
เออ
อยู่นะ
รอแก๊งไปแก๊งอะไรนะ
โรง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 เรียนนี้ดี
แก๊งโดนไถตัง
<laughs> เอาดีๆเด้อใบเตยอะไรมันยุคนั้นต้อง
อ่าก็มีใบเตยมีบัวขาวมี จี แปดสอง
เออแล้วอยู่แก๊ง
อืม
โดนไถตัง
เฮ้ยถามจริง
จริงๆ
เฮ้ยชื่อแก๊งแม่งไม่ค่อยดีเลย แม่งไม่เป็นมงคลเลย
เอาจริงๆเอาแก๊ง มีชื่อ
ชื่อแก๊งแม่งไม่เป็นมงคลเลย
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
อันนี้คือเรื่องจริงอันเรื่องจริง
มึงเป็นหัวหน้าแก๊งวะเนี่ย ไปเปลี่ยนชื่อใหม่เลย
แก๊งโดน อ่าฟังต่อ
ชื่อแก๊งคือ มีลูกแก๊งกี่คนเนี่ย
เออไอ้ลูกแก๊งที่แม่งโดนโดนกันนะ
ลูกแก๊งลูกลูกแก๊งมีอยู่สามคน
ว่าไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเอาดีๆดิเอามีมีแก๊งอะไรเงี้ยมาตอนนั้นราชบพิตร
คือจริงๆก็คือดังสุดอ่ะก็จะเป็นรุ่นพี่ผมใบเตย
อ๋ออ๋อ
อืม
แล้วก็รุ่นผมเนี่ยเป็นแก๊งบัวขาว
อ๋อ
คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อน
อืม
<coughs> ไอ้ราชบพิตรเนี่ยเขาแต่งตัวเนี่ยยังยังแต่งตัวได้อยู่ ยัง
แต่งตัวได้คือ
ใส่เวทปอยได้ใส่ยีนหนังควายได้
อืม
อ๋อ
ถ้าเป็น Converse ก็เป็น Converse แบบขอบขาวเนี่ยแต่ว่า ต้องทาสีดำๆหน่อย
อ๋อ
ไม่ไม่ให้ขาวจั๊วอย่างเงี้ย
แต่เป็นคอนเวิร์ต
ได้แล้วก็เสื้อเนี่ย เป็นเสื้อเขาเรียกนะ เสื้อผ้าดิบ
พอดีบเจ้าจักรอะห้าห้าห้าสิบบาท
ยังได้อยู่
เออสมัยก่อนนะ
ตอนนั้นยังได้นะสสมัยรุ่นผมนะ
เออ ปักปักไหม
ปักตัวเล็กได้ตัวเล็กๆไม่ไม่ได้ไม่ได้อันอันนี้โรงเรียนเรามัน
ตัวใหญ่เอาแบบปอชอเงี้ย อืม
รัฐบาลอ่ะเขาก็
อืม
เขาก็ มีมาตรฐานเขาในระดับหนึ่ง
อืม
อืม แล้วแก๊งเนี่ยมันก็มีกันเยอะไหม
เยอะนะ
อ๋อ
มันมันเหมือนแบบมันคล้ายๆเด็กช่างอยู่มันก็คือเหมือนกับรวมรวมตัวกันเนี่ย
เหรอ
ว่าเอ้ยอันนี้ จี แปดสอง อันนี้
ใบเตย
ใบเตยนี่บัวขาว
เออ
อืม คล้ายๆเด็กช่างอยู่
คล้ายๆคล้ายๆนะแต่แต่แต่ไม่ขนาดนั้นเพราะว่า
โรง อ๋อ โรงเรียนอยู่ตรง
ปากคลองตลาดครับ
อื้อหือตอนนี้รถไฟฟ้านี่โผรถไฟฟ้าใต้ดินนี่ขึ้นหน้าโรงเรียนเลยนะ
ตั้งแต่ผมออกมาปุ๊บเจริญเลย
กูจะเอาไป
มันเป็นโรงเรียนชายล้วนใช่ไหม
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ชายล้วนเหมือนกัน
มันเหมือนคล้ายๆกับทวีทาอะไรพวกนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนที่
ศึกษานารีไงพวกนี้ผู้หญิงล้วนฮะ
ทวีทาที่มันเป็น
ใช่
เออไปเอาศึกษานารีบ้างมา ก็ไม่ไกลกันนี่
อุ้ยเขาเขาเขาไม่มองเราหรอก
เขามองมันเหมือนมันเป็นโรงเรียนเกย์อะ
นี่ว่า
เออเหมือนเหมือนเกกุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เกเกกุย
<laughs> แต่ว่าตัว ไม่หรอกแต่แม่งก็นะเอาเอาเรื่องนั่นนะ
พูดพูดเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลงในสัตว์
พูดถึงราชบพิตรแล้วพูดถึงราช
เออว่ะ
เฮียเดี๋ยวทัวร์ลงนะ
บพิตรแล้ว แล้วอยู่ใกล้ๆตลาดพัดนะ
อ่าสส่วนใหญ่
เออ
ใช่ไหม
ตอนตอนที่ผม
เฮ้ยตะละพันไปอีก
ก็ไม่ใกล้ไม่ใกล้มากนะไม่ใกล้มาก
ไม่ก็นิด นิดเดียวน้ำหลวงมันอยู่นิดเดียวปากคลองอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่งี้ครับแต่แต่ไอไอรุ่นที่ผมเรียนอ่ะส่วนใหญ่นะเจอไทยประสาท
เอาเหรอ
ใช่ครับ จะมาเขาเขาจะมาเดินสะพานพุทธบ้างอะไรมั่ง